This what I'm born to be. It's me แค่เพียงได้เจอ
โอเคอ่ะปันปันกับเจนิสคือเมื่อกี้เดินเข้ามาปุ๊บแล้วปปันก็ทักเราเลยว่าเนี่ยพี่แน่นอนเลย เดี๋ยวก็ต้อง ship อีก
ใช่ค่ะ หนูรู้ว่าเป็นพี่ต้องหนูบอกเพื่อนๆเลยว่าข้าว่าพี่คนนี้ต้องมาเป็นพิธีกรแน่ๆเลย เพราะว่าหนูจำได้ตอนวันเยียที่หนูมาโปรโมทพี่ก็ ship ship หลายเรือเลย เห็นคำถามปุ๊บแน่ๆเลย พี่แน่ๆ แล้วก็ใช่จริง ๆด้วย
ใช่จริงด้วย เอ็น เค เลือกทงเลือกทีมแล้วก็นี่ไม่อยู่
หายหายไปเหมือนกันนะ
ช่วงมาบีบีลอง
ใช่คน
อ่า
ใช่ ช่วงวันเยียหนูก็อยู่ในกับกัน
หายไปเหมือนกัน
วันเยียอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
เพิ่งจะมีช่วงนี้แหละค่ะหลังจากไลล่าแล้วก็ยาวๆมาเหมือนก็ไม่รู้บังเอิญอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ช่วงนี้ จังเก้นก็
บังเอิญติดมาด้วยกันด้วย
สิ
จังเก้นเป่ายิงฉุบก็ยังเข้ามาด้วยกัน
ยังติดเสียงใช่
อืมนั่น <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะวันนี้
แต่ shipper ยังอยู่นี่
เนื้อใจฟูอยู่ตอนนี้
นั่งกลางเลย เป็น shipper วี ไอ พี เลยวันนี้ นั่งอยู่ตรงกลาง
เป็นพ่อแม่ลูกค่ะตอนนี้
ใจ
เราเล่น
พี่เป็นแม่ พี่เป็นแม่
โอเค
แต่
ไปดูกันเยอะๆนะคะ
This what I'm born to be คนเคียงข้างเธอ it's me แค่เพียงได้เจอ
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게.